เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัด ได้พบปะและให้โอวาทนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ตัวแทนจังหวัดอุดรธานี ที่จะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม โดยมีนายวีรชนประดับศรีผอ.กกท.อุดรธานี นายสามารถหมันนอกปลัดจังหวัด พร้อมคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานีร่วมให้กำลังใจ ดร.ธนดรพุทธรักษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า จังหวัดกาญจนบุรีได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีมีตัวแทนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการคัดเลือกตัวแทนระดับภาคจำนวน 32 ชนิดกีฬา เป็นนักกีฬา 254 คน เจ้าหน้าที่ 70 คน รวมทั้งสิ้น 324 คน โดยทั้งหมดจะเป็นตัวแทนของจังหวัดอุดรธานีเพื่อเดินทางไปแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ 14 ถึง 29 สิงหาคมนี้ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้รับมอบเงินสนับสนุนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากกกท.อุดรธานีจำนวน 1,293,556 บาท และองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 1,200,000 บาท และทำการส่งมอบให้กับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ทีมนักกีฬาตัวแทนจังหวัดอุดรธานีต่อไป